เอาแล้วนะครับ เตรียมความพร้อมออกเดินทางนะครับ นี่หมุนถังแล้วโยกคันโยกถัง รถโม่สี่คิวนะครับแบรนด์ XCMG นะครับตัวนี้ ลูกโม่ขนาดหกคิวของ Schwing Stetter นะครับ อ่าติดป้ายทะเบียนป้ายแดงพร้อมขับออกถนนนะครับ นี่ก็ส่งมอบลูกค้านะครับบางปะอินนะครับ จากสี่แยกมาบข่าระยองนะครับ ทดสอบความเรียบร้อย หมุนโม่ โม่ขนาดหกคิวนะครับถังน้ำขนาดสี่ร้อยลิตร ปั๊ม พี เอ็ม พี อิตาลีนะครับ ลูกโม่หกคิวของชวิงสเตเตอร์เยอรมนีนะครับ กระทะล้ออลูมิเนียมอลลอยนะครับลดน้ำหนัก ไป นะครับ ทุกอย่างนะครับนี่ ทดสอบความเรียบร้อยก่อนออกเดินทางนะครับ บางปะอินนะครับกรุงเก่า เราจะไปทำการ ทำงานที่นู่นนะครับอ่านี่ทดสอบ การปล่อยน้ำมีน้ำค้างอยู่ในถัง ตอนที่ล้างรถนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ สองร้อยเก้าสิบห้าแรงม้านะครับ ของหวยชายนะครับ รูปร่างหน้าตาหล่อเลยนะครับ อาจจะออกหวยงวดนี้ก็ได้นะครับห้าเจ็ดสี่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ Panumas ครับศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า หก ห้า ขอบคุณครับ